อ่าโอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็นตะลุยโจทย์ใน N L สองนะครับ Day ที่ ห้าสิบเก้า นะ ยังอยู่ในเรื่องของไซคายเหมือนเดิมนะครับผม ก็ อ่ะสำหรับน้องๆคนไหนนะที่เวลาน้อยหรือรีบนะครับ สามารถกรอไปในช่วงนาทีสุดท้ายได้เลยนะ เดี๋ยวพี่จะสรุปประเด็นสำคัญให้ฟังนะครับผม ถ้าใครมีเวลานะครับ ก็ลุยต่อไปด้วยกันนะ ที่สำคัญนะครับ ถ้าเกิดสมมติมีเวลานะครับ อยากลองทำโจทย์เองเนี่ยก็ pause คลิปวิดีโอนะ แล้วก็ คิดก่อนนะ แล้วก็ค่อยไปฟังเฉลยพร้อมกันก็ได้นะครับ สำหรับใครที่พร้อมแล้วนะครับ ก็ ฟังต่อได้เลยนะครับ ชาย สิบแปด ปีนะ มีอาการสั่นนะ ตื่นเต้นเวลาต้องพูดหน้าชั้นเรียน เป็นมาหนึ่งปีแล้ว อาการมือสั่นใจสั่นเหงื่อแตกเนี่ยกลัวจะเป็นลมเลย เป็นเยอะนะครับ นะ พยายามหลีกเลี่ยงการพูดหน้าชั้นตลอดนะ และผู้ป่วยเนี่ยจะรู้สึกเครียดและวิตกกังวลกับอาการดังกล่าวมาก จงให้การวินิจฉัยนะครับ ข้อหนึ่งนะ social phobia ข้อสอง panic disorder นะครับ ข้อข้อสาม adjustment นะครับ ข้อสี่ generalized anxiety disorder และข้อห้า normal stress response นะครับ นะ จริงๆ โจทย์ค่อนข้างชัดนะครับว่า เวลา present หน้าชั้นแล้วกลัวทีไรเนี่ยเนี่ย จะนึกถึง social anxiety disorder ใช่ไหมครับ หรือว่า อีกชื่อนึงก็คือ social phobia นั่นเองนะครับ อ่าเดี๋ยววันนี้เราจะพูดประเด็นของ anxiety disorder ใช่ไหมครับ ในคลิปที่แล้วเนี่ยพี่พูดเรื่องของ panic disorder กับ agoraphobia ไปแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นหัวข้อที่สามเรื่องของ phobia นะครับ ซึ่ง phobia เนี่ยจะแบ่งออกเป็นหลักๆสองอันนะครับ ก็คือเป็น specific phobia นะครับ นะอีกอันนึงก็คือ social phobia นะครับ อ่า specific phobia นะครับ คือจะกลัวสัตว์สิ่งของหรือสถานการณ์หรือสถานที่บางอย่าง อย่างใดอย่างหนึ่งจำเพาะนะครับ เช่น จริงๆมีหลาย type นะครับ ถ้าเกิดเป็น แบบ animal type ก็มีสุนัขแมวนกอะไรพวกนี้นะครับ ที่เขากลัวกันนะ จริงๆ วิธีคร่าวๆ คือลองดูว่า ในคนทั่วไปเขากลัวกันไหมนะ แล้วเรา นะถ้าคนส่วนใหญ่เขาไม่ได้กลัวกันนะเรากลัวเนี่ยก็ถือว่า น่าจะเข้าข่ายเรื่องของ specific phobia นะครับ แต่อาจจะไม่ใช่เป็นสัตว์ก็ได้นะ เป็นสิ่งแวดล้อมได้ เช่น ฟ้าร้องฟ้าผ่าความสูงเนี่ยนะครับหรือกลัวน้ำนี่ก็มี หรือเป็นแบบ พวกกลัวเข็มของแหลมคมก็มีนะหรือบางหรือกลัวสถานการณ์บางอย่างเช่นกลัวที่แคบนะกลัวอุโมงค์กลัวการขับรถนะครับ โอเค ทีนี้การรักษาเนี่ย นะครับเป็น behavioral therapy คือให้ exposure นะ therapy นะอาจจะเป็นแบบ ค่อยๆนะครับ ค่อยๆเป็น desensitize ไปค่อยๆเจอทีละนิดนะ สมมติกลัวหมานะ ครั้งแรกอาจจะให้เห็นภาพหมาก่อนใช่ไหมครั้งที่สองอาจจะค่อยไปไปเจอหมาไกลๆเลยนะครับ ครั้งที่สามอาจจะเจอหมาใกล้ขึ้นนะ จนครั้งที่ท้ายก็อาจจะไปลูบหมาหรืออะไรเงี้ยนะครับ ก็คือค่อยๆ desensitize หรือว่าจะเป็นแบบ flooding เลยเจอไปทีเดียวสมมติกลัวหมาให้ อยู่ในห้องเดียวกับหมาเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็เป็น exposure therapy นะครับ นะส่วนต่อมานะครับคือ social phobia นะหรืออีกชื่อหนึ่งคือ social anxiety disorder นะ อันเนี้ยคือต้องเข้าใจก่อนว่าเขาไม่ได้กลัวการเข้าสังคมนะอ่าอันนี้ต้องรู้ก่อนว่าไม่ได้กลัวการเข้าสังคม เพียงแต่ว่าเขากลัวสถานการณ์บางอย่างเนี่ย ที่จะทำให้เขาอับอายต่อต่อหน้าคนมากๆเนี่ยครับก็ที่เราจำเป็นตัวอย่างไปเลยก็ได้ เช่น การ present หน้าชั้นเรียนนะครับ อ่า การพูดในที่ประชุมเลยพวกนี้นะครับนะก็ present หน้าชั้นเรียนที่มันต้องมีคน เยอะๆเขากลัวว่ามันจะ ทำสมมติถ้าเขาทำเรื่องอะไรน่าอายแล้วเขาจะรู้สึกว่ามันกลัวนะครับ การทรีทเมนต์เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย ไม่ค่อยได้ใช้ยานะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของ behavioral therapy เหมือนกัน ก็คือไปซ้อมหน้ากระจกอะไรพวกนี้นะครับ เอานะครับเนี่ย ไม่ได้เน้นตรงนี้มากนะ อ่ะดังนั้นในโจทย์ข้อนี้นะครับ ก็ชัดเจนนะ มีสั่นตื่นเต้นเวลาพูดหน้าชั้นเรียนเนี่ยแล้วอาการมันเป็นค่อนข้างเยอะใช่ไหมมือสั่นใจสั่นเหงื่อแตกกลัวจะเป็นลมพวกนี้ นะครับ ดังนั้นก็ชัดเจนเลยว่า พวกพูดหน้าชั้นเรียนใช่ไหม กลัวพวก social anxiety disorder นั่นนะครับ นะครับข้อนี้ก็ตอบ A นะ ต่อมาอีกข้อนึง นะครับ เด็กอายุ สิบห้า ปีไม่ยอมเข้าร่วมกิจกรรมที่โรงเรียนเนี่ยที่มีลูกโป่งเพราะอะไร เพราะว่าลูกโป่งกลัวว่าจะมันจะระเบิดนะจงให้การวินิจฉัย นะอันนี้คนอื่นเขาก็เด็กคนอื่นเขาไม่กลัวลูกโป่งกันใช่ไหมแล้วเรากลัวคนเดียวเนี่ย ก็ เข้าข่ายพวก specific phobia แหละนะครับ ก็ตอบข้อ B เท่านั้นเองนะครับ อืม โอเค ก็ประมาณนี้ครับ สรุปโดยสรุปนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่เช็คก่อนสไลด์หมด โอเค โดยสรุปนะครับ ก็คือ ถ้าเป็นอ่า social phobia หรืออีกชื่อหนึ่งคือ social anxiety disorder เนี่ย กลัวจำตัวอย่างไปเลยนะ กลัวการ present หน้าชั้นเรียนโอเคไหม ส่วนถ้าเกิดกลัวสิ่งของหรืออะไรบางบางอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างจำเพาะเนี่ย ก็คือจะเป็นพวก specific phobia คือคนอื่นก็ไม่กลัวกันโอเคไหม การรักษาสองอย่างเนี่ยหลักๆจะเป็นเรื่องของ behavioral therapy นะ ของ specific phobia ก็ให้ exposure นะครับ ของ social phobia ก็ให้ซ้อมการพูดหน้าชั้นหรืออะไรอย่างนี้ไปนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ ก็หัวข้อนี้จริงๆออกไม่ได้ยากอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยเนี่ยสามารถที่จะคอมเมนต์บอกใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดชอบเนี่ยพี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe หน่อยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับใน อ่า day หกสิบ นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ